วิวัฏฏฐายีอสงไขยกัปเป็นคำศัพท์ในพระพุทธศาสนาที่กล่าวถึงในพระไตรปิฎกโดยเฉพาะในอัคคัญญสูตร คนต้นกัปอยู่ในช่วงเวลานี้ ซึ่งเป็นช่วงที่จักรวาลตั้งขึ้นใหม่ ขออธิบายขยายความคำว่า วิวัฏฏฐายีอสงไขยกัปที่กล่าวถึงช่วงเวลาอันยาวนาน ในการเปลี่ยนแปลงของโลก โดยแบ่งออกเป็น4ช่วงดังนี้ ช่วงเวลาที่1สังวัตตกัป เป็นช่วงเวลาที่โลกมีภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้น เช่นเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ น้ำท่วมโลก หรือพายุลมแรงที่ทำลายล้างทุกสิ่ง จนทำให้โลกเสื่อมสลาย ช่วงเวลาที่2สังวัตฏฐายีกัป เป็นช่วงเวลาที่โลกเสื่อมสลายแล้ว ทุกสิ่งอยู่ในสภาวะนิ่ง ไม่มีการเกิดขึ้นใหม่ของสรรพสิ่ง โลกอยู่ในสภาพที่ยังไม่คืนสภาพ และยังไม่ฟื้นตัว ช่วงเวลาที่3วิวัฏฏกัป ธรรมชาติเริ่มฟื้นฟู สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นใหม่ ดวงดาวกาแล็กซี่รวมถึงโลก เริ่มกลับมาอยู่ในสภาวะสมดุลอีกครั้ง เป็นช่วงเวลาที่โลกเจริญขึ้น ช่วงเวลาที่4วิวัฏฏฐายีกัป เป็นช่วงเวลาที่โลกเจริญขึ้นเต็มที่แล้วตั้งอยู่ และอยู่ในสภาวะสมดุล ช่วงนี้ทุกสิ่งยังคงอยู่ในสภาพปกติ ไม่มีการเสื่อมสลายอย่างรุนแรง คำว่าอสงไขย หมายถึงจำนวนที่มากมายจนนับไม่ได้ ในทางพระพุทธศาสนาเชื่อว่า โลกมีการเปลี่ยนแปลง และหมุนเวียนไปตามกฎของธรรมชาติ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่โลกมีความสมบูรณ์ มีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นรวมถึงมนุษย์ด้วย ดังนั้นวิวัฏฏฐายีอสงไขยกัปจึงเป็นช่วงเวลาที่โลกอยู่ในสภาวะที่เจริญและมั่นคง หลังจากผ่านช่วงเวลาแห่งความเสื่อมสลายมาแล้ว